สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นไฮไลท์นะครับ ไม่ได้ไม่ได้พูดไว้ตอนเล่นนะครับ นี้บอกไว้ก่อนเลยว่า Ixtal อ่านว่า Ixtal ใช่ไหม Ixtal เจ็ด แล้วก็แต้ม Ixtal น่าจะไปที่ max ละมั้ง มาดูกันนะครับว่ามันเก่งขนาดไหน แล้วของที่ได้มันโกงขนาดไหนตอนแต้มเยอะมากๆ เราไม่รู้ว่า max หรือเปล่านะ แต่เราคิดว่ามันน่าจะ max แล้วแหละ ไปดูกัน ก็เริ่มต้นมาเราก็เห็นแล้วนะครับว่าเราเลือก อาร์คเบนที่จะทำให้เราต้องเล่นเผ่านี้ <laughs> ให้มาเลยสามตัว ไปลุยกัน ทุกคนอยากให้ดูตรง เขาเรียกอะไรอะไอ้รูนสามอันของเกมครับ มันนี้มันจะมาเร็วนะครับ แล้วมันดันเป็นให้ตามาใช่ไหม นี่ แล้วก็เราก็ได้เปลี่ยนไอเทมทุกรอบนะครับ เราก็ให้มันลุ้นเปลี่ยนเป็น Ixtal ให้เรา ซึ่งเราไม่รู้เลยนะว่ามันมันสุ่มเปลี่ยนเป็น Ixtal ได้ไหม แต่ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าสุดท้ายมันได้นะครับ
You're already dead. You just haven't caught up yet.
นี่ครับ แพ้ไปแล้ว อ้าว ได้จริงๆด้วย แหม รู้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่างอื่นช่างมันก่อนนะ ตอนนี้ต้องเอาตาอีกเท่ามาใส่ก่อนนะครับโอเค เราขออนุญาตข้ามนะครับ ทุกคนคงรู้แล้วแหละ quest อะไรต้องทำยังไงเนาะ นี่มาดูตอน ที่
Love takes as many shapes as you do, Nico.
เจ้า บล็อกอ้วนมันมานะฮะ ถ้าบล็อกอ้วนมันมาก็หมายความว่าเราได้ตัวมาครบแล้วนะครับ เลือดเหลือน้อยมากๆนะ ทุกคนแล้ว มันจำเป็นต้องกดกล่องออกมาครั้งหนึ่งก่อนเลย ซึ่งทำให้เข้าใจเลยว่าตอนจบเนี่ยบอร์ดเรามันจะโกงมากๆ เพราะว่าเรากดมาแล้วรอบหนึ่งตอนห้าร้อยนะครับ
I will always be my mother's cub.
แล้วเดี๋ยวจะไปกดอีกทีตอน maximum
Shoma alive.
ครับ ใครที่อยากรู้ว่าได้อะไรก็ข้ามได้เลยครับ เราไม่ว่าอะไรเลยเราทำขำๆอยู่แล้ว เพราะว่าจริงๆเราไม่ค่อยเก่ง เล่นไม่ค่อยเก่งหรอก อาศัยดวงดวงและอะไรที่ เอ้ยเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจ
Here you go!
คือเราชอบอะเราก็จะ แคปเก็บแล้วก็ตัดไว้ครับ ก็ไปแคปย้อนหลังเอา ทุกคนจะเห็นเลยว่าตอนต้นมันจะมี ด่านให้กดเลือกอยู่นะครับ ทุกคนเชื่อไหม เกือบไม่ได้เล่น ดูเกมนี้นะทุกคน คือเกือบตายอ่ะ แล้ว ยังดีที่แบบเลือดเหลือสี่ทุกคน คือ
Prey hide in the sounds of the wild.
unlock ห้า ร้อยมาแล้วมีบล็อกแล้ว
Listen, then strike.
ก็ยังไม่เก่ง
We are to fight now?
เกือบตายนะครับ แต่ทุกคนก็จะรู้ว่าสุดท้ายเราก็รอดมาได้ ก็มาเริ่มทำ quest ใหม่อีกรอบหนึ่ง
Meow.
ตอนแรกก็จะเล่นให้แค่ชนะนั่นแหละ แล้วก็สุดท้ายมันก็มีประกายความหวังมาจาก quest นี้ ชนะผู้เล่นเจ็ดครั้ง
Teach you a lesson.
นะครับ แล้วก็จะมาบอกข้อดีของ Ixtal เจ็ด นะครับ ก็คือถ้าใครดูช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า ทุกๆเกมที่เราจบอ่ะ มันจะได้ไอเทมมาทั้งเอาไปอัพเป็นไอเทมทอง artifact หรือว่าอะไรต่างๆนานา คุณเชื่อไหม บล็อกยังดาวเดียวอยู่เลย
I am I am every.
Did you say something for me?
I bend knee to no king.
Here you go.
Keep a weather eye out.
Here you go.
หลังจากจบเกมนี้ทุกคนก็จะได้เห็นแล้วนะว่า กล่องที่เราคิดว่าน่าจะแม็กซิมัมของมันแล้ว ของอีซ่าเนี่ยจะให้อะไรกับเรา ตอนหลังๆก็เริ่มชนะสบายแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันได้ของมาเรื่อยๆอ่ะ เหมือนเราก็ยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
Looks like a mountain fell.
อืมได้มาอีกแล้ว นะ แล้วก็สบายใจได้แล้วนะติดท็อปสี่แล้ว โอเค quest มาหมายความว่าทุกอย่างครบดูแต้มนะพันห้าทับพันสองห้าสิบแสดงว่ามันน่าจะ max นะครับ ถ้าเกิดเราเก็บมาเกินนะครับ มันจะหายไปเลย แล้วเราไม่รู้ด้วยว่ามันมีผลไหมนะครับไอ้แต้มที่เกินมา ตอนแรกเราคิดว่ามันได้เท่าพันหนึ่งนะก็คือได้สามบาทไอ้ห้าบาทสามดาวตัวหนึ่งปรากฏว่าไม่ใช่ ได้สองตัว ทุกคนมีเรื่องตลก ให้ทายว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากเปิดกล่องเสร็จ ลืมเปลี่ยนบอร์ด ลืมเปลี่ยนบอร์ด
Here you go.
แล้วดูผลการแข่งขัน รอบนี้ผลการต่อสู้รอบนี้
Wrong move. Stop, drop, and roll.
แพ้ แพ้และ
The light will guide you,
ดูเลือดที่เหลือ
even now.
คือถ้าตายไปนี่โคตรฮาเลยนะทุกคน เลือดเหลือเจ็ด คือลืมเปลี่ยนบอร์ดทำเสร็จแล้วก็เหมือนแบบดีใจแล้วก็ไม่เปลี่ยนบอร์ดนะครับแล้วก็เป็นรอบกงล้อพอดีแล้วก็เออ ก็คงไม่แพ้แล้วแหละมีห้าบาทสามดาวสองตัว แต่เป็นตัวอื่นได้ไหมอยากเห็นเอฟเฟกต์ตัวอื่นอะ เพราะว่าเราคงไม่ได้เห็นของ ตัวแอนนี่ใช่ไหมไม่ใช่แอนนี่ใช่ไหมเพราะว่ามันน่าจะไล่ไม่ทันอีกตัวหนึ่ง อย่าลืมเอาลงนะ อย่าลืมเอาลง ไม่ลืมหรอก เพราะว่าเป็นไฮไลท์ ไม่ได้เล่นอยู่ ไป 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 ทุกคนลงไป ทุกคนลงไป ทุกคนยังไม่สิบเลยนะ แต่ว่ามันได้ แบบ พวกกระทะตะหลิวอะไรมาเยอะมาก จนกระทั่งแบบเราลงได้สิบเอ็ดตัวแล้ว บอร์ดก็จะเก่งมากๆ โห มีลิงยักษ์ด้วย มันเป็นลิงใช่ไหม ไอ้ตัวแดงๆข้างหน้านั่น ซึ่งแน่นอนนะ ทุกคนก็คงรู้ว่าชนะแล้วแหละ มีของมีอะไรทุกอย่างเต็มไปหมดเลย ก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้
Shurima will reach its destiny.
ก็ได้ดูทหารวิ่ง นะครับ ส่วน แอนนี่กับลิงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ น่าจะไล่ไม่ทัน ก็คืออีกตัวหนึ่งไล่ก็คือจบเลย นี่ยังไม่ได้ใส่ไอเทมเลยนะครับ ลองมาดูช้าๆไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ๋อ ก็คือทหาร วิ่งมา นี่ จบ งง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเหมือนเดิม ถ้าถามว่าชนะไหม ก็คงชนะแหละ
The pillars of heaven.
ถ้าถามว่าฉากจบเกมเป็นยังไงนะครับ ก็ ฝั่งตรงข้ามยอมแพ้ครับ ไม่เอาแล้ว